ทำไฮโซอารุยก็จริงดูใกล้ๆเลยนะครับดู ค่อนข้างจะพรีเมียมหน่อย อันนี้เป็นบาฟุนนะครับดู วันนี้จะมากินอูนิและนี่ครับนี่อีกตัวหนึ่ง ดู นี่ครับฟุยกากินอย่างนี้เลยกับข้าวแบบนี้เลยนี่ครับ ฟุยกา โอโทโร่ แล้วก็นี่ก็อิกุระ อ่ะกินไปด้วยกัน คำแรกขอเป็นนี่ก่อน มีซุปด้วยนะครับ วาซาบิเวลากินด้งเราก็จะใส่แบบนี้ลงไปเลย ผสมให้เข้ากัน ใครที่ดูคลิปอยู่แบบนี้ก็ชอบอยากทานแบบนี้ก็ เราจะมีอยู่ที่อูนิแล้วเราจะขายอยู่ที่ไฮโซนะครับ เราขายไม่แพงครับขายต้นทุนอูนิไม่แพง อ่ะดูนะครับเนี่ย คำเดียวเลยอ่ะขออนุญาตนะครับ หอมมัน อร่อยมาก วันนี้จะใส่หมดเลยทีเดียว เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตาโจ้ใส่ทีเดียวเลยนะครับ แบบนี้เลย โอโทโร่ด้วยนะครับ คืออันนี้รีวิวกินวัตถุดิบค่อนข้างที่จะพรีเมียมหน่อยวันนี้โอโทโร่นี่เราก็ใส่นิดนึง นะครับนิดนึง อ่ะมาดูไฮไลท์ตัวนี้ครับท่านผู้ชม อูนิเรา ดูนะครับ โอ้ ขายรวมบุฟเฟ่นี่ราคาต้นทุนเลยนะที่ไฮโซเราดูนะครับอันนี้ขอกิน โอ้โหท่านผู้ชม วันนี้อย่าหาว่าซาโจนู่นนี่เลยนะคือมารีวิวกินแต่มันค่อนข้างที่จะพรีเมียมหน่อย หวานมาก ดูนะครับ สมเข้าไป ดองนี่